ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะนันก็มีคลิป Pick a Card มาให้เล่นกันอีกแล้วนะคะ Pick a Card ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า My Higher Self นะคะ ต้องการที่จะบอกอะไรกับเรานะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันนะคะ คลิปนี้นะ สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็เป็นคลิป timeless นะคะ ดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในคลิปนะคะ ก็มีผู้ที่กระทำต่างกัน แล้วก็มีหลากหลาย energy มีทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำเพราะฉะนั้นก็ขอให้แยกแยะในการใช้สตินะคะ แล้วก็อยากจะบอกก่อนนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเลือกทำหรือไม่ได้เลือกทำอะไร นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นเพียงคำแนะนำหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ขอให้คุณนะตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะคะไพ่ที่คุณได้ในวันนี้นะคะ ที่มีให้เลือกนะก็มี Two of Mirror Reverse นะคะ แล้วก็ Companion นะคะ แล้วก็ Six of Spiral ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หลับตานะคะ จินตนาการนะคะ แล้วก็ถามเลยค่ะว่าตัวตนของคุณอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ผ่านหน้าไพ่นะคะ ลืมตาแล้วก็เลือกกองที่เพื่อนๆชอบที่สุดได้เลยค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันนะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกรุ๊ปที่ 1 นะคะ หรือว่า Two of Mirror Reverse นะคะ เดี๋ยวเราก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันนะคะ ขออนุญาตเปิดดวงทุกคนเลยนะคะ ถ้าฟังอะไรรู้สึกจิตตกหรือรู้สึกไม่ดีนะคะ ก็ขอให้ตัดทิ้งไปนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบนะคะ ก็กดปิดได้เลยนะคะ นั้นก็ต้องขอโทษด้วย ถ้าเกิดว่าพูดอะไรแรงเกินไปนะคะ เราก็พูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ โอเค นั้นก็ต้องอ่านไพ่ตามหน้าที่ของนั้นก็คือการอ่านไพ่ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าความเป็นจริงมันจะเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบ แนนจำเป็นก็จะต้องทำหน้าที่ของแนนเพื่อให้แสงสว่างเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริง เพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมานะคะ มันไม่ได้ถูกจัดว่ามันดีหรือไม่ดี แต่มันเกิดจากผลของการกระทำไม่ว่าจะทำแบบไหนก็แล้วแต่ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะไพ่ที่ได้นะคะมี Ace of Mirror นะคะ แล้วก็มี Six of Stone Reverse นะคะ แล้วก็ Eight of Stone นะคะ แล้วก็ Eight of Spiral เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Message from Self Love ของคุณน่ะต้องการอยากจะบอกอะไร นะ โอเค ตัวตนของคุณนะคะ ต้องการที่จะบอกคุณว่า ขอให้คุณน่ะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่และดีที่สุดเถอะ อย่าลดคุณค่าตัวเองไปกับคนที่เขาไม่ได้รักคุณจริงๆ กับคนที่เขาไม่ได้รักแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวคุณจริงๆ สิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณเป็นน่ะ มันเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคนที่ เห็นคุณค่าของคุณ แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือจากคุณจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน หรือว่าความรักนะคะ ในตอนนี้ช่วงเวลานี้ขอให้คุณชัดเจนกับตัวเอง ชัดเจนกับสิ่งที่คุณเลือก แล้วก็เข้มแข็งหน่อยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันอาจจะต้องแบบ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอารมณ์ที่มากมายมหาศาลเหลือเกิน อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เจ็บปวดหน่อยนะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ยิ่งเราเข้มแข็งมากเท่าไหร่ ยิ่งเรามีความสุขกับสิ่งที่มันมีมากแค่ไหน เราจะมองเห็นความสุขจากทุกๆปัญหา แล้วเราก็จะสามารถผ่านความทุกข์นั้นได้ด้วยความที่เรามีความสุข หรือว่าเราอาจจะอยู่กับความทุกข์นั้นได้โดยที่เราไม่ได้มีความทุกข์กันอีกแล้วนะคะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้นขอให้เข้าใจ ขอให้เข้าถึงตัวเอง รักตัวเองให้เยอะ รักตัวเองให้มาก เห็นคุณค่าของตัวเองให้มาก คุณมีค่าพอที่จะถูกรักโดยคนที่เหมาะสมกับคุณและคู่ควรกับคุณจริงๆ ในตอนนี้ในเวลานี้คุณแค่เจอคนที่ไม่ใช่ คุณแค่ให้ความรักกับคนที่ มันไม่สมควรที่จะได้รับความรักที่ เต็มที่ในช่วงเวลานี้ เพราะ 1 เขาอาจจะยังโตไม่พอ 2 เขาอาจจะยังไม่ได้รู้ชีวิตของเขา 3 นะคะ เขาอาจจะยังแบบ ยังเด็กอะยังไม่แบบ ยังไม่มีความที่ จุดมุ่งหมายความคิดของเขาอะมันยังไม่โตพอที่จะมีความรับผิดชอบได้มากพอที่จะมาเป็นพ่อของลูก แม่ของลูก หรือว่าจะมาเป็นแบบครอบครัวของกันและกัน เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ก็ มันไม่จำเป็นเลยที่คุณจะต้องเสียเวลาแล้วก็เสียคุณค่ากับคนคนนี้หรือสิ่งสิ่งนี้ งานอะไรก็ตามที่ทำแล้วรู้สึกไม่ดี งานอะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกกดดัน งานอะไรก็ตามที่ทำด้วยความรู้สึกว่ามัน ไม่โอเคสำหรับตัวเราและไม่โอเคสำหรับจิตวิญญาณของเราอะออกมา เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทนอะไรขนาดนั้น คิดให้ดี คิดให้รอบคอบว่าตัวเราอะจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ ที่จะต้องไปทนอยู่กับแรงกดดัน จำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ ที่จะต้องรู้สึกกับอะไรทุกๆวันแบบนี้นะคะ นี่ก็คือแมสเสจนะคะ ที่ตัวตนของคุณนะต้องการที่จะสื่อสารกับคุณ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แนนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ คนที่เลือกกลุ่มที่2นะคะ ขออนุญาตเปิดดวงนะคะ แล้วก็ ต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าฟังอะไรแล้วไม่ดีต่อใจแล้วรู้สึกว่าแบบ ไม่โอเคอ่ะ ก็ต้องขอขมาแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าแนนไปเผลอตัดสินหรือไปแบบ ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ ด้วยคำพูดอะไรของแนนแนนก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าแนนอ่านไพ่ตามรูปแบบของความเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้า แบบรู้สึกไม่ดีจริงๆ หรือจิตตกหรือแบบแย่ก็กดปิดได้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ตั้งใจจะถ่ายทอดความเป็นจริงเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะเข้าใจแล้วก็เข้าถึงความเป็นจริงได้ต้องเป็นคนที่ กำลังพบเจอกับปัญหา แล้วก็อยากจะออกจากปัญหานี้จริงๆนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันดีกว่าเนาะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ มี King of Spiral นะคะ King of Skull นะคะ The Devil นะคะ แล้วก็ Nine of Stone เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ยอยากบอกอะไรนะคะ ความสุขนะอาจจะนำพาให้คุณไปเจอกับสิ่งดีๆ สิ่งที่ใช่ในอนาคต เพราะฉะนั้นแล้วตามความสุขของตัวเองให้เจอ ตาม passion ของตัวเองให้ได้ ตามความรู้สึกของดีๆของ ตัวเองไป ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ย่อมมีจุดมุ่งหมาย แล้วก็มีจุดจบเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาด้วยความบังเอิญ มันเกิดขึ้นเพราะตัวเราอะทำมาแล้วเรามีความสุขแล้วเราอยากจะเป็นมันจริงๆ มันเกิดขึ้นเพราะมันจำเป็นที่จะต้อง ให้เราอะพัฒนาไปอยู่ในจุดที่เราเป็นตัวเราได้เต็มที่และดีที่สุดและโตขึ้นในทุกๆวัน มันอยู่ในจุดที่ตัวเราจะใหญ่ขึ้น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 เป็นยักษ์อะไรประมาณนี้ในทุกๆวันนะ เพราะฉะนั้นแล้วอะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือไม่ว่าอะไรจะผ่านเข้ามา ปล่อยให้มันผ่านออกไป ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการจริงๆ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราอะ อยากจะทิ้งมันไว้ ก็ทิ้งไปเลย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีช่วงระยะเวลาของมัน อะไรทำให้มีความทุกข์ ก็ปล่อยให้ความทุกข์นั้นออกไป แล้วก็หันมามองว่าความทุกข์เหล่านั้นสอนอะไร อะไรที่มีความสุข ก็ ให้ ลืมความสุขนั้นไป แล้วก็มามองว่าความสุขเหล่านี้อยากจะสอนอะไร ถ้าเราสามารถลืมความทุกข์ ลืมความสุขเราจะอยู่ในพลังงานที่มีความพอดี พลังงานของความพอดีนี่แหละจะทำให้เราอยู่ได้โดยที่เราไม่ทุกข์มากจนเกินไป แล้วเราก็จะไม่ทุกข์เลยนะคะ เวลาที่เรามีทุกข์ แล้วมันก็จะทำให้เราแบบไม่เหลิง ไม่ลืมตัวในเวลาที่เรามีความสุข เราอาจจะลืมตัวไปในเวลาที่เรามีความสุขเราอาจจะลืมว่า เราเคยเป็นยังไงเราได้ให้อะไรใครไว้บ้างแต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบเราแบบเติมเต็มตัวเองเรียบร้อยแล้วเราโตขึ้นแล้วอะแล้วเรามีความสามารถมากพอที่จะให้คนอื่นออกไปได้มากกว่าเดิมอะแต่ว่าเราหลงลืมไปว่าเราจำเป็นที่เราจะต้องให้อะ เราแบบ ตัดการให้ทิ้งไปแล้วก็แบบโฟกัสกับการงาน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 เพื่อที่จะหาเงิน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 เข้ามาในชีวิตอะแล้วสิ่งนั้นแหละค่ะมันจะทำให้ตัวคุณอะตัวเล็กลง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 แล้วงานแล้วเงินที่คุณคิดว่ามันจะอยู่อะ แล้วมันจะแบบทำนู่นนี่นั่นได้อะมันจะค่อยๆหายไปค่อยๆหายไปหรือคนบางคนอะหายไปเลยเพราะว่า มันอาจจะมีโมเมนต์ในเรื่องของการที่มีการหลงลืมตัวเองนะคะแล้วก็ไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นด้วยคำพูดความคิดแล้วก็การกระทำโดยการแบบบูลลี่หรือว่าเป็นการเหยียดหรือว่าเป็นการที่แบบ ด้อยค่าความเป็นมนุษย์ของเขาด้วยสถานะทางสังคมอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะทำให้คุณตัวเล็กลงและจะทำให้สิ่งที่คุณเคยได้เยอะๆใหญ่ๆอ่ะมันค่อยๆถอยลงถอยลงถอยลงแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยก็สามารถที่จะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะการที่ติดสุขมากเกินไปมันจะทำให้คุณเหลิงและการที่ติดทุกข์มากเกินไปมันจะทำให้คุณไปไหนต่อไม่ได้ความพอดีอะค่ะจึงจำเป็นที่มันจะต้องมีอยู่ตรงกลางการที่คุณยืนอยู่ตรงกลางนะคุณก็จะมีความสุขได้ แม้กระทั่งอยู่กับความทุกข์และคุณก็จะสามารถมองเห็นความทุกข์ได้ในเวลาที่ มีความสุขอะแล้วคุณก็จะแบบไม่หลงไปติดกับความสุขแต่ว่าเราจะเข้าใจว่าโอเคความสุขเกิดขึ้นนะความทุกข์เกิดขึ้นนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสองอย่างก็จะต้องจบไปนะในเวลาใดเวลาหนึ่งอะเพราะฉะนั้นแล้วอะ เราจะไม่สามารถที่จะยึดติดกับอะไรได้เลยนะคะปล่อยวางนะคุณเกิดมาเพื่อปล่อยวางเพราะฉะนั้นแล้วอะถ้ายิ่งคุณมีความสุขความสุขความสุขแล้วคุณติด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 อยู่กับความสุขไปอะคุณจะไม่สามารถที่จะออกมาจากวังวนตรงนั้นได้แล้วการที่คุณคาดหวังว่าคุณจะไม่เกิดอีกหรือการดับวัฏจักรหรือวงจรชีวิตของคุณน่ะจะไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคุณจะไม่สามารถดับ ได้ไม่สามารถกลับไปในที่ที่คุณแบบเคยมาได้ ถ้าเกิดว่าคุณยังติดอยู่กับความสุขแล้วก็ความทุกข์แบบมนุษย์โลกอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณทิ้งความสุขแล้วก็ความทุกข์แบบมนุษย์โลกไปเนี่ยมันจะทำให้คุณออกไปได้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่นับถือศาสนาใดก็แล้วแต่นะถึงแม้ว่าคุณจะมีศาสนาหรือว่าไม่มีศาสนาคุณก็จะสามารถหลุดออกไปได้ด้วยการที่คุณเข้าใจในความสุขคุณเข้าใจในความทุกข์คุณเข้าใจในตัวเองคุณเข้าใจในธรรมชาติคุณเข้าใจในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในรูปแบบที่มันเป็นแล้วคุณ react อ่ะคุณ react กลับไปในรูปแบบของการที่มีความให้ ได้รับด้วยความเมตตาความสุขความรัก และสิ่งดีๆไม่ว่าใครจะทำยังไงกับคุณก็แล้วแต่แต่ว่าตัวคุณจะไม่มองคนอื่นในทิศทางที่ไม่ดีหรือตัวคุณจะไม่ทำอะไรกับคนอื่นในทิศทางที่มันไม่เหมาะสมกับเขาหรือว่ามันอาจจะเหมาะหรือว่าแบบถ้าเกิดว่าเขาทำร้ายคุณมาคุณก็แค่แบบนิ่งเฉยเข้าใจเรียนรู้ยอมรับว่าเขาก็ต้องมีบาดแผลของเขาและเขา ก็จำเป็นที่จะต้องชดใช้กับสิ่งที่เขาทำด้วยตัวของเขาเองโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแทรกแซงอะไรกับกรรมของเขาเพราะว่าเวรกรรมอะค่ะใครทำอะไรก็ต้องได้รับสิ่งนั้นเสมอนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปยุ่งไม่จำเป็นที่จะต้องไปวุ่นวายแล้วก็ปล่อยให้เขาได้แบบได้อยู่ในจุดที่เขามีความสุขแล้วก็ได้อยู่ในจุดที่เขาเลือกไม่ว่ามันจะเลือกสิ่งไหนก็แล้วแต่หรือว่ามันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มันอยู่ที่ว่าเขา ตัดสินใจยังไง นะคะนี่ก็เป็นแมสเซจนะคะที่ให้ได้นะคะสำหรับคนกลุ่มที่2นะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมกันนะคะเดี๋ยวแนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกรุ๊ปที่3นะคะหรือว่า Six of Spiral นะก่อนอื่นนะจะต้องบอกก่อนนะคะว่าขออนุญาตเปิดดวงทุกคนที่เข้ามาดูนะแล้วก็คำพูดบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะไม่ตรงใจไม่ถูกใจนะคะนั่นก็ต้องขอขมาในที่นี้ด้วยนะและแนนก็ไม่ได้เจตนาแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายใครหรือว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะตัดสินใครนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันจะมีทั้งดีไม่ดีถูกต้องและไม่ถูกต้องเหมาะสมและไม่เหมาะสมตามแต่บุคคลไปนะคะแล้วก็ตามกรอบของบุคคลที่ยึดถือในสิ่งนั้นและแนนอ่านออกมาตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะแนนก็ไม่ได้ตัดสินอะไรจากมุมมองของแนนจากความคิดของแนนแนนอ่านจากสิ่งที่แนนได้รับมาจากพลังงานที่ลงมาแล้วก็จากหน้าไพ่เท่านั้นนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะอยู่ในมือคุณคุณสามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าเริ่มต้นใหม่หรือว่าจะอยู่จุดเดิมก็ได้อันนั้นมันก็อยู่ที่คุณนะคะแล้วมันเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรยังไงต่อไปเนาะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือคุณนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกัน เนาะไพ่ที่คุณได้นะคะมี Six of Spiral นะคะ The Sun นะคะ Two of Spiral นะคะ The World นะคะแล้วก็ Two of Skull เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันเป็นยังไงเนาะ ชีวิต ตอนนี้ตัวตนของคุณนะคะอยากจะบอกกับคุณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นน่ะมันก็ต้องจบไปเป็นเรื่องปกติความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มันอาจจะดีในตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาในอนาคตก็ได้ ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาในตอนนี้มันก็อาจจะดีขึ้นในอนาคตก็ได้มันอยู่ที่ว่าเราและเขาคิดยังไงพูดยังไงทำยังไงแล้วก็ ส่งออกความรู้สึกออกมายังไงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้อยู่ที่ว่าเราจะใช้ความรักความเมตตา กับมันหรือว่าเราจะใช้ความรุนแรงกับมันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เมื่อเกิดขึ้นก็ต้องมีดับไปมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นใหม่สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ต้องดับไปเป็นเรื่องปกตินะคะมีเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าเป็นชีวิตนะคะมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะไม่มีอะไรหรือไม่มีสิ่งไหนอยู่มั่นคงถาวร มันมีความแตกต่างกันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าความแตกต่างอาจจะทำให้โลกสมดุลแล้วก็สมบูรณ์เพราะนั่นเป็นกลไกของโลกที่จะมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านมืดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นปกติที่จะต้องรักษาสมดุลรักษาให้ balance กันและเป็นปกติที่เราจะต้องให้ความรักให้ความเมตตาต่อกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกับด้านมืดนะคะเพราะสิ่งที่เป็นด้านมืดเนี่ยเขาจะมองเห็นแต่ความมืดเขาจะเข้าใจแต่ความมืดเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เขาเห็นแสงสว่างมันจะทำให้บางทีมันจะทำให้ตัวตนในตัวเขารู้สึกอึดอัดรู้สึกแย่รู้สึกแบบ ไม่ไหวอยู่ไม่ได้มันร้อนมันต้องออกมาอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่อาจจะทำให้คนบางคนนะที่อยู่ในด้านมืดนานๆนะคะจะแสดงอาการเหล่านั้นออกมากับคนที่อยู่ภายใต้แสงสว่างนะคะหรือว่าคนที่แบบทำแต่ความดีทำแต่ความรักให้แต่ความเมตตากับคนอื่นนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาให้การดูแลรักษาโดยที่แบบเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใครเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านมืดอย่าสงสัยอย่าลังเลเลยแล้วก็อย่ารู้สึกแย่ที่อาจจะมีคนบางคนพูดไม่ดีกับเราเพียงเพราะว่าเขาเห็นด้านมืดในตัวเขาผ่านตัวเรา นะคะตัวเราอาจจะไปสะท้อนประสบการณ์หรือสะท้อนความรู้สึกของเขาที่เขามีกับตัวเขาในอดีตหรือว่า กับตัวเขาในปัจจุบันเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติถ้าเราทำดีให้เขาไปแล้วเขารู้สึกแบบไม่ดีหรือเขา react กลับมาในมุมมองที่ต่างออกไปจากที่เราคิดว่ามันสมควรที่จะได้รับเพราะว่าต่างคนต่างพลังงานต่างคนต่างความรู้สึกต่างคนต่างเติบโตต่างคนต่างความเข้าใจและต่างคนต่างมีแรงรับแรงกดดันได้ใน ความรู้สึกในเวลาที่แบบ ไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ขอให้มองให้มันเป็นเรื่องปกติแล้วก็เข้าใจเคารพให้เกียรติความต่างของตัวเองแล้วก็ให้เกียรติความต่างของคนอื่นนะคะโอเคค่ะสำหรับคนกลุ่มนี้นะคะนั้นก็ขอให้คุณนะคะมีความสุขมากๆนะสำหรับใครที่อยู่ใน feel ของการที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นแล้วฟัง ความรู้สึกของคนอื่นแล้วแบบทำดีให้คนอื่นตลอดเวลาแต่รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้รับความดีกลับมานะคะเราก็ขอให้คุณน่ะคือแบบมีสติแล้วก็เข้าใจนะคะว่าสิ่งที่เราให้ออกไปอ่ะมันจะได้กลับมาเสมอแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้กลับมาจากคนที่เราช่วยเหลือเขานะคะอาจจะกลับมาในรูปแบบอื่นๆหรือกลับมาในแบบในคนอื่นๆที่เราอาจจะไม่ได้รู้จักกันเลยหรือว่าเราอาจจะแบบ ไม่ได้ตั้งใจที่จะได้พบเจอแต่เราก็ได้พบเจอเขาแล้วเราก็ได้แสงสว่างจากเขาเราได้ความรู้สึกดีๆจากเขาเหมือนกับที่เราได้ให้คนอื่นออกไปแล้วคนอื่นก็ได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้และแอบขอบคุณคุณหรือว่าอาจจะแบบ ทำในสิ่งที่เป็นแสงสว่างต่อให้กับคนอื่นต่อไปได้อะ ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นแบบ เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นได้ เนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วพบกันใหม่นะคะทุกๆคนบ๊ายบาย